ตลาดเช้า
ข้าวโพดครกนะ
ตลาดเช้าวังเวียง
เหมือนมีไอ้นี่ด้วยนะ
อืม
ขายยังไงอ่ะเอา
ใคร
เอา
ใครจะได้
ชุดละสิบพันกีบ
สิบพันกีบเด้อ อ๋อ
ต้องรอแป๊บนึงยังบอก
ยังยังไม่สุกเดี๋ยวกลับมา
ยังบอสุก
อ๋อ อันนี้ขนม อันนี้พัน
ขนมโอโล่ข้าง
อ๋ออืม
อันนี้เห็นไหม ข้างในมีไส้ข้างใน
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาได้
งั้นเดี๋ยวกลับมานะยังไม่ กินข้าว
อ๋อเนาะเช้าเวียงจันทน์นะครับ
เท่าไหร่นะสี่พันกีบถ้าสี่ พันหนึ่ง
สี่พัน ถ้าสี่พันกีบก็สี่
พันหนึ่งมัน
พันหนึ่งมัน ห้าบาท ได้พัน พันหนึ่งมันสองบาท สี่พันกีบก็แปดบาท
เออเดี๋ยวมา
เดี๋ยวต้องถาม
ขนมไม่นั่นด้วย อืม นั่นน่ะอะไรนะ ถั่ว
อันนี้ อันนี้อะไรครับเนี่ย
แคบงัว
อ๋อแคบวัวหนังวัว
อ๋อป้าก็
หนังวัวทอด อ่า โอเค
ไม่อะไรป้ากินไม่ได้อีกเลย
อืม อืม นาว